เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนสวนบุญโยปถัมภ์ลำพูน ผู้เป็นประธานในพิธี ข้าพเจ้า ในนามตัวแทนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์กลุ่มสาระการเรียนรู้งานอาชีพและเทคโนโลยี งานแนะแนวโรงเรียนสวนบุญโยปถัมภ์ลำพูน และคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรมเนื่องในงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้น มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เป็นการเทิดทูน พระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยที่ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ 2. เสริมสร้างบรรยากาศทางวิทยาศาสตร์และเผยแพร่ผลงานความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศ เยาวชนและผู้สนใจ 3. เป็นการแนะแนวให้ความรู้ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพแก่นักเรียนและผู้สนใจ 4. เป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนในการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปใช้ในการพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ และ 5. เป็นการสนับสนุนให้โอกาสแก่นักเรียนได้แสดงผลงานต่อสาธารณชน ทั้งนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี งานแนะแนวและคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ รวมทั้งกลุ่มแม่บ้านบริษัทเอกชนที่ได้รับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมแข่งขันเนื่องในงานวิทยาศาสตร์ประจำปี 2555 ซึ่งมีกิจกรรมทั้งสิ้น 17 รายการ เช่น เกมอินทิเกรตวิศวกรน้อยนิทรรศการกระดูกและโครงร่างมนุษย์ การทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การจัดอบรมการใช้โปรแกรมโมเดล การแข่งขัน พับเครื่องบินกระดาษร่อน Science Got Talent งานนิทรรศการแนะแนวอาชีพและการศึกษาต่อกาดมั่วเป็นต้น ตลอดจนการจัดแสดงผลงานของนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นม .4/13 5/13 และ 6/13 ซึ่งสถานที่จัดกิจกรรมครั้งนี้จัดที่บริเวณอาคารเฉลิมพระเกียรติอาคาร 3 ห้องโล่งอาคาร 1 ห้องโล่งอาคาร 5 และสนามหน้าเสาธง ในการจัดกิจกรรมงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งนี้ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานวิทยาศาสตร์แห่งชาติสัญจร วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2555 เรียนเชิญครับ
ครับ คณะกรรมการ จัดงานวันวิทยาศาสตร์ แล้วก็ นักเรียนทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญวันหนึ่งกับพวกเรา โดยเฉพาะนักเรียน ที่จะได้มีโอกาสได้เข้าร่วม งานวันวิทยาศาสตร์ซึ่งวิทยาศาสตร์มันเป็นความรู้ของความรู้ อีกทอดหนึ่ง ซึ่งมีอยู่แล้ว ในธรรมชาติเกิดขึ้นมาพร้อมกับที่โลกของเราเนี่ยได้อุบัติขึ้น ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ความรู้เหล่านี้มันยังไม่หมด บางสิ่งบางอย่างนั้นเรายังค้นหามันไม่พบ บางสิ่งบางอย่างเราค้นพบแล้วมีการคิดต่อยอดไปอีก เพราะฉะนั้น จากการที่รัฐบาลได้สนับสนุนให้มีการจัดงานวันวิทยาศาสตร์ขึ้นก็เพื่อที่จะกระตุ้นเตือนให้กับพวกเราในฐานะที่เป็นเยาวชนของชาติซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญ ของประเทศชาติในอนาคตเนี่ยจะได้คิดตระหนัก ถึงสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะ ได้ร่วมกันดำรงชีวิตอยู่ในโลกของเรานี้ได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นวันนี้การนำเสนอกิจกรรมต่างๆหรือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นประสบการณ์ที่ทางโรงเรียนได้คาดหวังเอาไว้ว่า จุดเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ที่นักเรียนได้รับจะเป็นการจุดประกาย ให้นักเรียนได้ นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวัน ในการจัดงานวันนี้ได้ทราบว่าได้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานโดยเฉพาะทางด้านมหาวิทยาลัยพายัพ แล้วก็ บริษัทห้างร้านต่างๆตลอดจนกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็องค์กรเอกชนอื่นๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานวันนี้ คาดหวังเอาไว้ว่าการจัดงานวันนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เรียนนักเรียนหรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ในนามของโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ลำพูนก็ขอขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงาน วันวิทยาศาสตร์วันนี้ขออำนวยอวยพรให้การจัดงานครั้งนี้จงสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการขณะนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วขอเปิด งานวันวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ประจำปี 2555 ณ บัดนี้